สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนค่ะพบปอกับหมอลำทำเกษตรอีกแล้วจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาเข้าป่ายางค่ะ มาเลาะเบิงป่ายาง แต่ว่าป่ายางบ่เป็นป่ายางธรรมดานะคะบ่เป็นสวนยางธรรมดา เป็นสวนยางผสมผสานคือปลูกไม้ป่าแกมในป่ายาง เหมาะสำหรับพี่น้องผู้ที่เป็นเกษตรกรชาวสวนยาง หรือพี่น้องที่อยากปลูกไม้เสริมไม้แซมในป่ายาง เดี๋ยวเราไปพบพ้อกับเจ้าของสวนเพิ่นเลยจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีเจ้าของสวนจ้า
สวัสดีจ้า
ซื้อแม่หยังน้อ
แม่หลินจ้าแม่หลิน
แม่หลินคนบ้านใดนอจ้า
บ้านโศกรังสรรค์จ้า
พื้นที่หมองนี้เป็นพื้นที่ของบ้านใดคะ
บ้านห้วยน้ำใสหมู่3จ้าจ้าแม่น
พื้นที่ปลูกยางนี่จักไรคะ
7 ไร่จ้า
7 ไร่ เขาใส่ยางไปจักต้นคะจื้อใดบ่
บ่จื่อบ่ได้จ้าเพราะว่ามาซื้อสวนเพิ่นที่ปลูกแล้ว
อ๋อ
จ้าบานี้ก็มาเห็นว่าต้นยางเพิ่นมันก็บ่ได้เพี้ยนแต่น้อยเนาะจ้ามันก็บ่ได้ใหญ่เต็มที่บ่ได้ดังใจเฮาว่ามันบ่งาม
อืม
ก็เลยไปอบรมหันอบรมนี่ไปเห็นมาเห็นเพิ่นปลูกยางนาปลูกพะยุง มะฮอกกะละนี่พวกไม้ป่าน่ะนะจ้ะ
อืม
เป็นพวก หลายอย่างอยู่ก็เลยไปเห็นเพิ่นมาเฮ็ดก็สิเฮ็ดร่องของเจ้าของเบิ่งกันนะบ่เทื่อยางตายไปหรือเฒ่าไปอาศัยกิน ต้นพวกยางนาพวกนี้ต่อไปอ่ะนะจ้ะ
อืมเพราะว่ามันเกิดเฮ็ดเนาะค่ะแม่ลิ้นเนาะ
จ้าแม่นก็ว่าสิลองเบิ่งเดือน6นี่นะจ้า
อืม
ฝนลงนี่ละเสียวเฮ็ดมาลง
อืม สรุปแล้วก็คือพื้นที่หมองนี้เฮาปลูกไว้นี่เป็นพื้นที่ปลูกต้นไม้ยางพาราในพื้นที่ที่เป็นที่นาเนาะ
แม่นจ้ะแม่น
เป็นเขาเอิ่นพื้นที่หยังก็พื้นที่ไม่เหมาะสม
แม่นจ้ะแต่ว่าก็เลือกบ่ได้เนาะแนว
อืม
มาซื้อน้ำเพิ่น
อืม
บ่เฮาบ่ได้เฮ็ดเองแต่ที่แรกอะนะจ้ะบ่ได้ปลูกเอง
เฮาบ่ได้พักได้เพี้ยนมันเองเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายางนี่กรีดแล้วเนาะจ้ะแม่ลิน
แม่นจ้ะ แม่นกรีดอยู่จ้ะทุกมื้อนี่ก็กรีดอยู่
อืมแต่มันก็ต้นน้อยต้นใหญ่คือว่าล่ะเนาะ
จ้า
แม่ลินก็เลยคิดหาวิธีว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้ที่ให้มันเป็น ให้มันมีรายได้ส่วนอื่นแม่นบ่คะ
แม่นจ้ะในเมื่อว่าเบิดยางไปแล้วกูสิเอาหยังนอมาทดแทนไว้จังสิให้ลูกให้เต้ากิน
อืม
ไปต่อไปจังสินะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าสิไปเฮ็ดว่าเบิดยางน่ะก็คือเบิดไปซื้อก็เสียเวลาจ้ะ
อ๋อต้นไม้ ยางนาเฮานี่ ได้จักเดือนคะนี่จั่งใหญ่ส่ำนี่
ประมาณซุ่มนี่ประมาณ5-6 เดือนจ้ะ
อ๋อ
สิปลูกไปนำเรื่อยๆนะคะ7 ไร่นี่ก็สิปลูกอยู่3 ฝน
คือไปเรื่อยๆแม่นบ่คะ
จ้าหาได้ก็จึงไปซื้อมาปลูก บ่ได้ว่าสิปลูกเทื่อเดียวจังซี่นะค่ะ ปีนี้ได้พะยุงปีหน้าก็ได้ยางนามา
ซื้อแน่ขอนำแม่นบ่แม่ลิน
จ้าซื้อแน่ขอนำ
หม่องใดพอขอได้ก็ขอหม่องใดพอซื้อก็ซื้อ
จ้า
อ๋อ เขาสิปลูกเป็นไม้หยังแน่คะ
อยู่ในนี้สิมี ยางนาพะยุงมะฮอกกะนีมะค่าแล้วก็ ต้นสัก แล้วก็หลายอย่างอยู่ค่ะที่จื่อบ่ได้อันส่วนมากสิหาอันแน่แต่ซื้อม่วนๆนั่นล่ะ
ก็คือเฮาปลูกไว้เพื่อว่าเป็นมรดกไว้ให้ลูกให้หลานเนาะ
จ้าหลักๆก็สิยางนากับพะยุงนี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นหาซื้อง่ายกว่าหมู่แน่
เพิ่นวางแผนวางแผนไว้ วางโครงการไว้ไกลแฮงค่ะพี่น้องนี่เป็นเกษตรกร ผู้ที่คิดการไกลไว้ ย่านลูกย่านหลานถูกเนาะแม่ลินเนาะ
จ้าเดี๋ยวนี้ก็ อันนั้นได้มดแดงมาลงไว้แน่จ้ะมึงสองสามมื้อเขาเจ้าก็มาขอแหน่อยู่บ่ทันได้แหน่เพราะว่ามันถึงเอามา ย่านมันหนี
เอามดแดงมาเลี้ยงนำเป็นโครงการระยะยาวคือว่าสิเลี้ยงมดแดงนำแม่นบ่คะ
จ้าอยากเอาไว้อยากให้มันเป็นธรรมชาติแน่จังซี่นะค่ะเมื่อให้เมื่อหน้าก็ให้มันได้กินเห็ดกิน อันนี้ล่ะจ้าแต่ว่าเห็ดนี่เคยเอามาลองล่ะจ้าเห็ดปวกได้ผลอยู่
เอามาห้อยในป่ายางในป่ากกไม้เฮานี่แม่นบ่คะ
จ้าแม่นแต่ว่าเห็ดดอกงูกนี่เพิ่นบอกว่าให้ ยางหน้าใหญ่กว่านี้อีกก่อนยางสิได้กระท่วมหัวก่อนจังเอามาใส่ว่าซั่น อันนี้ก็คือสิได้ปีละค่ะนี่
อ๋อมันเป็นแบบเฮาบ่ได้ปลูกรุ่นเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ
แม่นจ้ะ
ปลูกไปเรื่อยๆเสริมไปเรื่อย
ๆจ้ะดีเนี่ยก็คือแต่ว่า มันสิใหญ่ไว้กว่าของพวกหมู่เขาเนี่ยก็คือว่ามันมีน้ำคลองผ่านจ้ะมันก็สิงามขึ้นไวกว่าสิทาตะนะ น้ำฝน คืออย่างนี้ก็ขึ้นวื้อๆละจ้ะ
ขึ้นได้หลายเติบแล้วเนาะอันม่วนนี่สิได้ปีแล้วว่าติ
จ้ะเพราะว่าปลูกพฤศจิกาค่ะขวบพฤศจิกาท่านว่ามกราค่ะ
เฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่นไว้
แม่น
คันหาได้ก็เฮ็ดไปนำจังซี่แม่นบ่คะ
จ้ะปลูกไปนำ
พื้นที่ทั้งเบิด7ไร่ว่าติ
แม่นจ้ะ7
อุ้ยบ่น้อยนะคะพี่น้องพุ่นหลายหลายพุ่นค่ะต่อไปหมองนี่สิเป็นหมอง เฮ็ดหมองหาวหมองเก็บเห็ดละโงกหมองเก็บเห็ดปวกพุ่นเด้นี่เพราะว่า เบิ่งสภาพพื้นที่ค่ะ ใบยางโลนลงแล้วก็ม่วนเพิ่นตัดหญ้าตัดหยูลงนี่ เหมาะสำหรับการเอาเสื้อเห็ดมาใส่ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันสิอุดมสมบูรณ์ตัวนี้เป็นดินทรายอยู่บ่คะแม่ลิน
ใช่คือกันจ้ะทราย
โอ้เป็นทรายล้วนๆว่าซั่นทรายอีหลีอีหลอคือกันนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็ใส่ความพยายามหลายเติบ ในการปลูกในการดูแลรักษาเนาะ อันม่วนหญ้านี่ตัดลงให้เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยเพิ่นบ่คะหรือตัดไปให้งัว
ตัดลงแล้วก็เดี๋ยว อันนั้นมาโรยจ้ะ งัวขี้ควายนั่นละ ที่นี่ที่หาไปอยู่บ่ทันได้เอาลงมาว่าให้โมโมเบิดน้ำข้องกันจ้ะจังเสียลง
จังสิเอาลงว่าหั่นซะ
จ้ะ
แต่ว่าใหญ่ไว้อยู่เด้นี่เนาะถือว่าใหญ่ไว้อยู่เด้
จ้ะอันนี้ยางหน้านี่ เอามาปลูกเดือน พฤษภาค่ะปีหนึ่งแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้พอปีอยู่นี่จ้ะ
อ๋อตัวนี้เป็นอันไม้อัน
พะยุงจ้ะ
พะยุงเนาะตัวนี้เป็นพะยุง
จ้ะ
พะยุงนี่กับปีคือกันแม่นบ่แม่ลิน
ย่างจ้ะย่างบ่ทันพอปีพฤษภาพุ่นค่ะเดี๋ยวอีก2 เดือนจ้ะ
อ๋อพฤษภาจังสิพอปีแต่ว่าม่วนนี่ได้ปีแล้วว่าหั่นซะ
แม่นจ้ะ
อ๋อเบิ่งใบพี่น้องเบิ่งใบเบิ่ง สภาพ พื้นที่เพิ่นนะคะ พูนสุดลูกหูลูกตาหลายเติบอยู่เด้
เอาหญ้าเอาหยังเตรียม ก็นี่ก็สิปีอยู่จ้ะนี่เพราะว่าปลูก พฤศจิกา
คันพฤศจิกานี่ได้ปีหนึ่งแล้ว
แต่ว่า จ้ะแต่ว่ามันสิขึ้นอยู่กับว่าตอนเขาซื้อมานั่นเป็นหยังคือว่าต้นใหญ่ต้นเนาะ ต้นใหญ่ที่บ่พอปีเพราะว่าเขาซื้อเบี้ยใหญ่เพิ่นมา แต่ว่าต้นน้อยน่ะที่มันพอปีแล้วซื้อเบี้ย ต้นละ5 บาทจ้ะเอามาเลี้ยงเอา เลี้ยงใส่กับนี้เลยอันนี้ปีจ้ะนี่
นี่เบิ่งไปยืนเทียมเบิ่งท่วมหัวแล้วเด้ค่ะ
สองสามคู่อยู่นี่อันนี้ปีจ้ะ
นี่ท่วมหัวละค่ะนี่
อันนี้ปีแต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าเริ่มต้นที่ขึ้นนะค่ะเฮ็ดได้ผลแล้วจังเอาลงซุ่มนี่จ้ะ
ท่วมหัวละพี่น้องนี่ท่วมหัวละจ้ะ
บางเทื่อเพิ่นก็ให้ซอยมาแหน่ทั้งพี่น้องทั้ง16พุ่นน่ะจ้ะหัวหน้าลำไผ่เพิ่นซอยมาแหน่
เขาก็ไปเรื่อยๆเนาะค่ะนี่เบิ่งแถวนี่งามๆแม่ลินแถวนี่เสมอกันแห้งค่ะ
แม่นสองแถวนั่นล่ะจ้ะปีกว่า พ่อเพิ่นก็สิตัดหญ้ากบไว้เอาคุณมากบ
นี่ค่ะสังเกตเบิ่งพี่น้องนี่ค่ะเพิ่นสิตัดหญ้าโอ้เจ้าของแปลงขยันแห้งขยันอีหลีค่ะ
แถวนี้ได้2 ปีค่ะพะยุงสิเป็น
อ๋อ
น้ำร่องเริ่มต้นเลยค่ะนี่
ตัวนี้บ่
แม่นจ้ะไปเบิ่งงานสุรินทร์มาก็ได้เห็นเขาเจ้าเฮ็ดคือโก้แท้ว่าซั่นเริ่มมาลองเบิ่ง เพิ่นสิบอกว่ามันสิใหญ่กว่าไวกว่าเฮาปลูกพื้นที่ธรรมดาจ้ะเพราะว่ามันสิฟ้าวดูด อาหารขึ้นไป ความเจริญเติบโตของมันเพราะมันสิไปแย่งอากาศของยางนะจ้ะ มันสิสูงแล้วว่าบ่จำเป็นต้องซื้อต้นงามถ้าปลูกในต้นสวนยางเดี๋ยวมันก็งามเองแล้วว่า
เดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง
จ้ะก็เลยมาลองเบิ่งมันได้ผลแล้วก็เลย
บ่
ซื้อลงมาเรื่อยมาเรื่อยก็จนหมดแล้วล่ะจ้ะที่7 ไร่
เต็มเบิดละแม่นบ่คะ
แม่นเต็มหมดแล้วจ้ะ
อ้าวอีกต่อไป9 ปี 10 ปีเขารอได้ว่าบู้พี่น้องสิบ่มีแต่เฮ็ดเต็มทีบเต็มแดนอยู่บ่นำหมู่นี่หลายแห้งนะคะพี่น้อง
จ้ะคิดว่าจังซั่นละ
หลายหลายเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
พี่น้องมาก็สิมาเก็บเอาเลยโลละ100สินั่งท่าเบิ่งอยู่นอกพุ่น
โอ้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วติสนะฟังเว้า
แม่นจ้ะ
อ๋อ
หมดแดงพอเพิ่นก็ไปหาไงไปหน้าแล้วก็เอากระสอบไปอุ้มเอามาปล่อยไว้หลายอยู่จ้ะ
โอ้ไปย้ายเฮือนย้ายซ่านย้ายสถานที่ให้เพิ่นว่าหั่นซะ
แม่น แม่นแต่ว่าบ่ได้ม้างเพิ่นดอกเอามาม้าง
เอามาหมางอยู่พี่
จ้ะ
เขาเอิ้นว่าย้ายสถานถิ่น
จ้าจ้า
ย้ายหม่องอยู่หม่องเซาให้เพิ่นใหม่ แต่ว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะพี่น้องนี่
แม่นี่จะเริ่มแล้วนี่
พุ่นเบิ่งแน่ พุ่น พุ่นเบิ่งความสูงของเพิ่นค่ะ พุ่น พุ่น พุ่นนะ พุ่น บุ้ย บ่ธรรมดาค่ะ
มันเป็นนำผู้ปลูกเด้อ ที่มันยาวมันสูงนี่ผู้ปลูกผู้น้อยๆ จ้ะๆ
อ๋อ ผู้ปลูกในผู้น้อย
จ้า แม่น
แต่ว่าหันการดูแลรักษานั่นดูแลรักษาดีค่ะ
แม่นจ้ะ เพราะว่าดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ หามีน้ำนี่บ่แพ้เปรียบหรอกจ้ะ เพราะว่าเฮาสิไว้เทิง ปกติเพิ่นสิว่าสิใส่ฝุ่นปีละสองเทื่อ คือต้นฝนกับปลายฝน แต่ว่าอันนี้ใส่ มีหลายเท่าใดใส่ได้แฮ่งดีค่ะ เพราะว่าน้ำคลองเข้าตลอด
คันสมมุติว่าเฮาเอางัวเอาควายเข้ามาเลี้ยงนี่เป็นปัญหาบ่คะแม่ลิน
เลี้ยงก็ต้องเฝ้าจ้ะ
คันซั่นมันสิโคมเนาะ
แม่นจ้ะ เพราะว่ายางนานี่พ่อเพิ่นเคยเอามาปล่อยไว้แล้วเพิ่นสิเด็ด เด็ดกินยอดสิปงใหม่
อ๋อ เพิ่นสิมากินใบมัน
แม่นจ้ะ
ฉะนั้นเฮาก็บ่สมควรสิเอาเข้าเลี้ยง ถ้าบ่ เจ้าของบ่เฝ้าเนาะ เว้าง่ายๆ
จ้า แม่น
เจ้าของต้องเฝ้า คันบ่เฝ้านี่ก็สิโคมเลยแม่นบ่
แม่น ร่องนี่ก็สิเป็นมะข่า
อ๋อ ร่องนี่มะข่าโมงอย่างเดียว นี่ค่ะพี่น้อง
ก็สิมีหลายอย่าง แกมบักสมหม้อ บักสมแม่ หลายอย่างอยู่จ้ะ
ใส่ไว้เบิดเลยเนาะค่ะเนาะ
บางเทื่ออ้ายน้องเพิ่นมาเห็นที่เพิ่นอยู่ต่างจังหวัดนะจ้ะ เพิ่นมายาม เฮ้ย เจ้าคือเฮ็ดแนวนี่คือดีแท้ เดี๋ยวมาเที่ยวหน้าสิซื้อมาฝากเด้อน้องชายอยู่ยโสจ้ะ เพิ่นก็ซื้อมาฝาก
ต้นไม้ต้นไรนะว่าติ
แม่น เก้าต้น 10 ต้น เขียนชื่อข่อยไว้เด้อ เพิ่นว่าข่อยมาข่อยสิมากินนะ
<laughs> มันเว้าง่ายๆว่ามันเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพี่ระหว่างน้องเฮานำเนาะ
จ้ะ
ต้นไม้นี่มันเป็นอีหยังที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เฮาเห็นการเจริญเติบโตของเขาแล้วเฮาก็มีกำลังใจเนาะ
มาแต่เฮ็ดเวียกเมื่อยๆ เฮาก็ได้มาส้นฮ่ม ส้นเงาก็คือจั่งมีแฮงมีแฮง
ค่ะ ออนซอนเบิ่งแหน่ใบเหลื่อมยุบๆอยู่พี่น้องเอ้ย
มาละจ้ะ นี่มาแล้ว
นี่ เห็นบ่มดแดง เอาไขเบิ่งบ้านเพิ่นเบิ่งแม่ลิน
จะแม่นม่วนเนาะ มาหมางเฮือน
เออ มาหมางเฮือนหมู่นี่จะเป็นม่วนคักเนาะ นี่ค่ะมดแดงค่ะพี่น้อง กำลังก่อเฮือนก่อซานนะคะ
เอามาไว้หลายอยู่จ้ะ กำลังเริ่ม กำลังเริ่ม กำลังมีไปแน่ผู้ต้นนั่นละ แต่ว่าต้นเล็กต้นน้อย
นั่นเด้ พุ่นกำลังเป็นฮังอยู่ กำลังก่อเฮือนก่อซานนี่เด้ นี่ฮังหนึ่งนี่ ไขเบิ่งหลายแม่ลิน เป็นฮังมดแดงอยู่บ่ หรือฮังแมงบง <laughs> ฮังมดแดงอีหลีตัวละพี่น้อง
แต่ว่ามันยังบ่หลายค่ะ เพราะว่าเพิ่งเอามาปล่อย เพราะว่าเพิ่นบ่มีเอง
ฮังมดแดงอีหลีเด้อ บ่แม่นฮังแมงบงเด้อ
เพิ่งเอามาปล่อย
โอ้ย ออนซอนพี่น้อง ออนซอนหัว ออนซอนสวนค่ะ นี่ล่ะสำหรับพี่น้องผู้ที่เป็นเกษตรกรชาวสวนยาง หรือพี่น้องที่คิดว่าเจ้าของอยากปลูกเป็นพวกไม้ป่า ปลูกไว้ให้เป็นมรดกให้ลูกให้หลานเนาะแม่ลินเนาะ
จ้า แม่
ก็สมควรสิเฮ็ดนะคะ เพราะว่า มันเป็นไม้ที่เจริญเติบโตไปเรื่อยๆ
อันนี้แม่ซักคือขวบปีแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ขึ้น
อ้าวเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นเพิ่นมีหัวใจมีตับมีไตอยู่เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นค่ะ
แต่ ว่าก็งามอยู่จ้ะมันเขียวอยู่
ใบใหญ่อยู่เนาะ
จ้ะ
ใบใหญ่เพิ่งเซิงเป็นเซงอยู่
มีตาคนนึงเราบอกว่า ปลูกซ่าโพดพวกอันนี้มันใหญ่โพดมันสิหากมันบ่เก่งคือยางนาคือพะยุงแล้วว่ามันก็สิซ่าแต่ว่ามันก็ใหญ่จ้ะเพิ่นว่า
มันก็สิค่อยใหญ่ไปอยู่ดอกมันมีตับมีไตอยู่
อันนี้เป็น
ก็ให้เวลาเขาแน่ ตัวนี้ไม้หยังแม่ลิน
ไม้แค้นเนาะค่ะเนาะนี่
ตัวนี้ไม้หยังนี่
ไม้แค้นมันไม้แค้นนี่จ้ะ
ไม้แค้นหินบ่
จ้ะไปซื้อต้นเพิ่นมาคือกันค่ะไปซื้อเขา
หึ ไม้แค้นหินบ่แม่นได้แม่ลิน
ส่วนมาก ไม่ดวนบ่คะ
บ่ไม้กระย่อม
บ่โอ้ยแม่นแม่นแม่ก็ย่อม
ไม้กระย่อมได้นี่ กระย่อมเบิด
เพิ่นแถมค่ะไปซื้อกงไม้นำกันเออ
เบิดตะแมนมัน ไม้กระย่อมไม้กระย่อม
ก็ย่อมก็ย่อม
แม่นแม่นไม้กระย่อมค่ะ
บางเทื่อกับ ให้โศกอยู่เด้อจ้า
ห้วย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  เบิ่ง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 
อันนี้ล่ะที่มัก
นี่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 เบิ่งพี่น้องเบิ่งแม่นหยังนี่แม่นหยังนี่เอ้าเอ้าแม่นหยังนี่
ที่จริงเพิ่นสิบ่ค่อยขายกับต้นก็ย่อมเขาสิขายต้นอื่นหรอกไปขอแถมเพิ่นจังซี่นะ
ห่วยย่างเขามาดีๆบ่อึดเด้อนี่เด้อน้ำหมูนี่เด้อ
มาขอแถม อันก็พอได้อยู่ได้กินน้ำมันนี่ล่ะจ้านี่ก็ห้างเพิ่นเฮือนเพิ่น
บ่ก็พอได้อยู่ได้กินเออไปหาหมางเฮืองหมางซ่านเขาเขากัดเอาได้หั่นนะ <laughs> อุ้ยไม่กระย่อมก็แซงขึ้นรีบเลี้ยวแล้วค่ะแม่ลิน
จ้า
งามหลายโกโก้โก้
อันนี้เพิ่งปลูกได้บ่ทันได้พอปีคือกันนี่ค่ะ
ต้นนี่แม่นบ่คะ
บ่ค่ะตะคู่นี่
โอ้ตัวนี้
แม่นอันนี้เพิ่งปลูกได้
ตัวนี้
ปลูกเดือน 6ค่ะฮอดเดือน6จังสิพอปีเนาะ
จังสิฮอดกว่าปี
แม่นมิถุนาพุ่นค่ะดำนาแล้ว
อ๋อก็คือว่าแต่ละร่องนี่เฮาบ่ได้ว่าสิไปเน้นว่าปลูกพร้อมกันจังซี่เนาะ
บ่จ้ะ บ่ ก็คือบางเทื่อซื้อมาแล้วไปธุระกับหมู่อ้ายน้องหันนี่เพิ่นไปซื้อพาเพิ่นไปซื้อ บางเทื่อเจ้าของร้านเพิ่นก็ว่าพาหมู่ไปรู้เพิ่นก็แถมให้
อืม
ก็มาถิ่มไว้พ่อเพิ่นก็ปลูกตาหม้องใดว่างคือปลูกโลดนะจ้ะ
อืม
อันนี้เป็นน้ำร่องค่ะปลูกที่แรกหมู่เลยของ ไปอบรมของกพผค่ะ
เพิ่นให้มา
จ้ะทั้งพูนทั้งหน้าตาลพุ่นค่ะ
อ
ทั้งเขมืราฐพุ่นเพิ่นให้ไปเอาคนละ20ต้น
ม
แต่ว่าบังเอิญหมู่ไปเอานำกันน่ะจ้ะเพิ่นบ่มีหม้องปลูกเพิ่นได้ว่าให้เจ้าไปปลูกเบิดซะแม่ลินว่าซั่น
เพิ่นก็เลยให้ เออก็เลยเป็นอานิสงส์เฮาได้รับไปเซยว่าติ
จ้ะ ก็พอดีกับขัน
อืม
น้ำร่องค่ะว่ามาปลูกเบิ่งมันสิได้ผลบ่ถ้าได้ผลจังสิไปหามาปลูก
เป็นเรื่องดีนะคะพี่น้องที่ตอนซ่อนอีกจัก
จ้ะก็บังเอิญ
2-3 ปีนี่เข้าบ่ได้ดอกแม่ลินเอ้ย
แม่น
ฮกปะโทปะท้ายโลดนั่นแหล้วค่ะ
ก็มีคนมาบอกอยู่เด้อจ้ะว่าคือปลูกที่แท้
โอ้ย
ที่บ่ผิดดอกจ้ะย้านแต่มันบ่งาม
ที่บ่ผิดดอกมันก็สิญาติกันขึ้นดอกมันบ่ยากดอก
อันนี้ปีกว่าค่ะยังบ่ทันได้ถึง2 ปีปานใดถ้า สงกรานต์แล้วค่ะนี่2 ปีมาปลูกแล้งๆน้ำคลองสิเบิดกัน
งามงามงามค่ะพี่น้องเป็นตาอ่อนซ้อนตาอ่อนซ้อนนี่แหละคุ้มทรัพย์มหาศาลหูจักแน่นี่
แต่ว่าผู้ดูแลเพิ่นก็ดีแน่เพิ่นก็สิคอยให้กำลังใจต่อยกิ่งต่อยหยังอยู่บ่เซา
พ่อบ้านแม่นบ่คะ
จ้าแม่นเพิ่นบอกว่าบอกไว้อยู่จ้าว่าเทื่อหน้าตัดเอาเด้อข่อยเบิดแล้วแล้วว่าข่อยเบิดสูงเถิง
อืมพ่อ โอ้ ยเพิ่นคนบ่สูง
จ้า ตัดให้บ่ได้อีกแล้ว
โอ้ ข่อยยื้อบ่ได้อีกแล้วว่าติข่อยสูงส่ำนี่ละว่าติ
จ้า จ้า
อ๋อเพิ่นก็มีการแต่งกิ่งพร้อมนะคะพี่น้องเบิ่งวิธีการแต่งกิ่งเพิ่นค่ะ
แม่นค่ะเพิ่นก็สิแต่งกิ่งของเพิ่นดูแลเอาใจใส่
ค่ะตัดให้จำเลยนะคะเพิ่นสิตัดให้จำเลยจังซี่นะคะพี่น้อง
ตัดหญ้ากบหากไว้
ตัดให้จำแล้วก็ตัดหญ้ากบหากไว้นำนะคะนี่ ตะออนซ่อนตะออนซ่อน อ้าวขอบคุณหลายๆค่ะแม่ลินที่ให้ความรู้ดีๆ กับพี่น้องผู้ที่ เป็นเกษตรกรแล้วก็เป็นทางเลือกให้สำหรับคนหลายๆคน เรื่องการปลูกไม้ป่าอย่าสิคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เฮ็ดยากเนาะแม่ลินเนาะ
จ้าบ่ยากบ่ยากค่ะยากแน่แต่เฮาสิบ่มีที่ปลูกคือเพิ่น
คันมีขี้ดินขี้ดอนนำหัวไร่ปลายนาก็เสียบไว้ปลูกไว้เนาะแม่ลินเนาะ
แม่น จ้ามันสิขึ้นงามกว่าปกติแต่สมัยก่อนจ้าพ่อแม่เพิ่นว่า ไม้อยู่ป่าน่ะมันนานใหญ่นานงาม
อืม
เพราะว่ามันอาศัยกินแต่น้ำฝนเทื่อเดียวค่ะคุมื้อนี่มันมีน้ำแล้งน้ำเนาะน้ำคลองน้ำชลประทาน
อืม
ระบาดนี่ฝุ่นปุ๋ยก็มีโอกาสใส่หลายเทื่อกว่ากันจ้ะมันก็เลยเป็นปีหนึ่งสมมติว่าสิ100เซนมันก็สิขึ้น200จังซี่นะค่ะ
อืม
มันสิงามกว่าสมัยแต่พ่อแต่แม่ธรรมศาสตร์เอง
แม่ลินบัดนี้ในความคิดของเจ้าของการที่ เฮ็ดเป็นสวนยางอย่างเดียวกับเฮ็ดเป็นไม้ป่าผสมนี่ ความแตกต่างมันมีแนวใด ในใจเจ้าของคิดว่านั่นนะคะ
ความคิดของเจ้าของเนาะจ้ะก็คิดว่า เพราะว่าเฮามาซื้ออันสวนเพิ่นต้นยางนี่มันคิดว่ามันบ่ต่อยอดบ่หยังคิดว่าอายุมันสิหลายแล้วนะค่ะจักมื้อหนึ่งมันก็ต้องบ่ได้กินผลมันจังซี่ค่ะกรีดยางยังบ่ได้ แล้ววันที่เสียเวลาไปหยังซื่อๆตั้งดนแท้กูสิหาหยังนอมาปลูกอีกพอได้เบิดยางแล้วก็ตัวนี้ต่อจังซี่นะค่ะ
อืมคิดว่ามันความแตกต่างคือเฮาเปลี่ยนแปลง
ก็เลย แม่น จ้า
ที่ดินเฮาให้ได้คุ้มค่าที่สุดนี่เนาะค่ะคือความแตกต่างเนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วคิดว่าเจ้าของวางแผนผิดบ่เอา
แม่น บ่จ้ะเพราะว่า <laughs> บ่ผิดค่ะเพราะว่าจะ
บ่ผิด มั่นใจเต็มร้อย
แม่นเพราะว่าใจมักจ้ะ
ค่ะมัน แม่ลิ้นว่ามั่นใจเต็มร้อยค่ะว่ามันเฮาวางแผนบ่ผิดนะคะแล้วผู้ไทยเองก็เชื่อคือกันว่า วางแผนไว้บ่ผิดค่ะเพราะว่าต่อไปในอนาคตม่วนหมู่นี้ล่ะสิเป็น
แม่
หม่องเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านหม่องไม้ใส่ไม้สอยสำหรับ ลูกสำหรับหลานต่อไปในอนาคตจังซี่นะคะ
เพราะว่าคิดว่าอีกบ่กี่เดือนค่ะถ้าฝนลงนี่ก็สิไปเอาน้ำเชื้อเห็ดมาใส่ค่ะ
อืม
น้ำเชื้อเห็ดมาใส่ อ้ายน้องไผมาก็มาหาเก็บกินเลยบ่ต้องว่าเจ้าของเคยมักไปหาเห็ดไปแจ้งป่าค่ะบัดนี้บ่ได้แจ้งก็ได้กินคือเก่า
<laughs> มาอยู่สวนเจ้าของจังซี่เนาะ
สิให้มีเบิดทุกอย่างเลยจ้ะสิให้มี
เออมาอยู่สวนเจ้าของเลยอยากเฮ็ดหยังก็เอามาปล่อยเอามาเลี้ยงเอาสิเนาะ
แม่นอยากเฮ็ดหยังก็มาเลี้ยงเอาจ้ะ
อ๋อนี่พี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดเป็น เขาสิเอิ้นว่าเฮ็ดเป็นป่าเห็ดอัตโนมัติ
จ้าแม่น
เพิ่นสิเฮ็ดไว้นะคะเป็นป่าเห็ดอัตโนมัติ
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มปล่อยมดแดงแน่ปีกายนี่ก็ได้หลายห้างเติบ
ข่อยก็ย้านแต่เจ้าอยากมาแย่ข่อยเท่านั้นล่ะว่าติ
จ้าบ่ได้
ว้าย
บ่ให้แย่แล้วค่ะตอนนี้มันยังบ่หลายให้มันมาหลายก่อนเดี๋ยวสิเปิด
โอ้ตอนนี้บ่ให้แย่เด้อมดแดงเด้อบ่ให้แย่เด้อเพราะว่าหยังบ่เพราะว่าบ่ทันหลายแม่ลินว่าเอาไว้ให้เพิ่นหลายๆซะก่อนจังสิให้แย่ว่าซั่น ตอนนี้อดเอาซะก่อนอยากแย่ก็อย่าทันฟ้าวแย่เด้อไข่มดแดงเพิ่นว่า เอาขอบคุณหลายๆค่ะแม่ลินสำหรับความรู้ที่ให้กับ เฮาในมื้อนี้นะคะพี่น้องผู้ใดที่มีสภาพคล้ายๆกันก็ นำไปเป็นแนวทางก็นำไปประยุกต์ใส่เอาเนาะแม่ลินเนาะ
จ้า
สรุปแล้วก็คือเฮาคิดว่าเฮาเดินมาถือทางคัก เฮ็ดจั่งใดก็มีอยู่มีกินในอนาคตคักลูกเต้าเหล่าหลานก็คือสิบ่ทุกข์บ่ยากเนาะ
จ้ามักไผมักมัน
ถ้ามันทุกข์มันยากก็ให้มันทุกข์มันยากแต่รุ่นหมู่เฮานี่ล่ะ
จ้าจ้า
ขอบคุณหลายๆจ้ะแม่ลินฝากเบอร์โทรศัพท์แหน่ค่ะ
0876544018จ้าแม่ลิน
Facebook ค่ะ
นิดแสงแก้วค่ะ
อ้าวถ้าพี่น้องอยากโทรมาเล่นนำมาสอบถามถามข่าวถามข่าวมาปรึกษาหารือกันว่าเฮ็ดจั่งใดข่อยคืออยากเฮ็ดคือเจ้าแท้เด้ว่าซั่นก็โทรมาได้เนาะแม่ลินเนาะ
จ้าจ้า
ยกเว้นอย่างเดียวคือโทรมายืมเงิน
บ่มี
<laughs> บ่มี
ผู้ใดฝันดีก็โทรหาได้เลยจ้า
คันผู้ใดฝันดีก็จังโทรหาเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องสำหรับหมอลำทำเกษตรเอาไว้คลิปหน้าจังค่อยพ้อกันใหม่ขอบคุณแม่ลินหลายๆค่ะสวัสดีจ้า